คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้มันจะเป็นคอนเทนต์ขาประจำของช่องเรามองแค่สี่ดาว รอบนี้ก็เป็นสี่ดาวขึ้นปก limited ประจำเวอร์ชัน ห้าจุดห้า ครึ่งแรก แล้วทำไมจึงเลือกมองเลือกพูดเฉพาะสี่ดาว ก็เพราะว่าสี่ดาวมันมีแต่ความไม่แน่นอน เรามีการันตีอยู่ในมือใช่ว่าเราจะได้สี่ดาวสิ่งที่เราต้องการ บวกกับสิ่งห้าดาวคุณค่าของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากัน ถึงผมจะบอกว่าห้าดาวสิ่งนั้นมันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ แต่ถ้าหากคุณรักคุณชอบในห้าดาวสิ่งนั้นก็กดไปเถอะครับ กดในสิ่งที่รักเล่นในสิ่งที่ชอบ มันคือหนึ่งในความสุขที่เราหาได้จากการเล่นเกม Genshin Impact ครับ และนี่ก็คือแบนเนอร์ตู้กาชา limited ประจำเวอร์ชัน ห้าจุดห้า ครึ่งแรก โดยเฉพาะตู้อาวุธผมแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง อาวุธสี่ดาวเหล่านี้มันดีหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สี่ดาวทั้งหมดนี้ณปัจจุบันนี้คือไม่มีสิทธิ์ออกจากตู้ถาวรครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มองแค่สี่ดาวเริ่มต้นพูดจากตู้ตัวละคร limited ก่อนนะครับ ขอเริ่มต้นกันที่ตัวใหม่แต่ก็ต้องขออภัยด้วย เนื่องจากช่องเราเป็นช่องแนวแชร์ประสบการณ์ ถ้าเกิดผมไม่ได้เห็นกับตาจับกับมือลองเล่นกับตัว ผมไม่สามารถพูดแชร์ประสบการณ์ตัวละครตัวนั้นได้อย่างเต็มปากเท่าไหร่ณปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้ตัวของน้องยังไม่ได้เข้าเกมนะครับแต่จากข้อมูลที่ปรากฏดูเหมือนว่า buff พลังโจมตีที่ตัวละครตัวนี้ให้มาอาจจะเทียบเท่าหรือเหนือกว่าเบนเน็ตด้วยซ้ำแต่มันก็มาพร้อมเงื่อนไขที่ฟังดูเหมือนว่ามันจะยุ่งยาก ย้ำอีกครั้งมันแค่ฟังเหมือนว่ายุ่งยากนะครับ ต้องอธิษฐานให้เปิดได้น้องและลองเล่นน้องก่อน ถึงผมจะพูดแบบเต็มปากได้ว่ามันยุ่งยากจริงไม่จริง หรือมันดีไม่ดีอย่างไรครับ หน้าปกลำดับที่สองน้องเชฟรูตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคฟอนเทน อีกหนึ่งตัวละครสาย support เฉพาะทางธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้า โดยพึ่งพาปฏิกิริยาที่มีชื่อว่า Overload ครับ heal ก็ทำได้ buff เพิ่มพลังโจมตีก็มี buff ลดต้านทานธาตุ monster ก็มี แต่การเพิ่มพลังโจมตีและการลดต้านทานธาตุมันถูกสงวนไว้เฉพาะธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้าเท่านั้นครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากใช้ผลประโยชน์จากน้องแบบครบครัน เราต้องสงวนทีมที่จัดให้มีเฉพาะธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้าอย่างน้อยหนึ่งตัวละครเท่านั้นครับ อาจจะเฉพาะเจาะจงและจำกัดทีมนิดนึง แต่ส่วนตัวผมมองว่าน้องคือของดีสี่ดาวครับสี่ดาวหน้าปกลำดับท้ายสุดน้องกาหมิงตัวละครสี่ดาว vision ไฟ สังกัดภูมิภาคลีเย่อีกหนึ่งตัวละครสายทุ่มโจมตีที่ damage เลขค่อนข้างใหญ่ ถ้าเกิดเราวัดปริมาณ damage เป็นหลักวินาที ตัวละครตัวนี้จะถือว่า damage สูงมาก แต่ถ้าเกิดเราวัดกันเป็นหลักนาที damage องค์รวมที่ออกมา มันจะออกมาค่อนข้างธรรมดา ซึ่งความธรรมดาที่ว่านี้ส่วนตัวมันทำให้ผมรู้สึกว่าช้า ถ้าเกิดทีมของกาหมิงไม่ฟูไม่มีซีที่หกคำว่าช้าที่ปรากฏในใจของผมมันจะยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นครับ นี่คือมุมมองของผมต่อน้องกาหมิงณปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้ เดี๋ยวผมต้องนำน้องกาหมิงไปลองเซต artifact เซตใหม่สายทุ่มโจมตีก่อน ว่าเซตนั้นมันจะช่วยลบล้างคำว่าช้าได้มากน้อยขนาดไหนครับ ส่วนตัวผมมองว่ากาหมิงเล่นสนุกนะ ตีหัวมอนครั้งหนึ่งมันสะใจดี แต่ที่แล้วมาไม่ว่าจะเป็นโรงละครหรือ Spiral Abyss น้องกาหมิงของผมไม่เคยเป็นแกนหลักในการผ่านคอนเทนต์เหล่านี้เลยครับ อย่าเพิ่งขาดตอนไปต่อกันโดยอาวุธสี่ดาวหน้าปกตู้อาวุธ limited กัน ในรอบนี้สี่ดาวหน้าปกถูกจัดออกเป็นประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือประเภท limited นิยามง่ายๆ มันไม่มีโอกาสออกได้จากตู้ถาวร และผมขอยอมรับตามตรงว่าตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ผมไม่เคยเห็นตู้กาชาแบบนี้ แต่แต่ละชิ้นมันจะดีหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อความสะดวกในการอธิบาย ผมขอเรียกเพียงแค่ประเภทอาวุธนะครับ ขอเริ่มต้นกันที่ตัวของธนู ธนูคันนี้มี base พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ มีค่ารองเป็นค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วนเอฟเฟกต์นั้นมันจะเอื้อประโยชน์ต่อลักษณะ damage ที่เกิดจากการชาร์จโจมตีเป็นหลัก เมื่อเล็งโจมตีความเสียหายการชาร์จโจมตีจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นตามการขัดเกลาในทุก ศูนย์จุดห้า วินาที เอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง หก ชั้นครับ สมมุติว่าเรามีขัดหนึ่งมันเพิ่มได้ หกเปอร์เซ็นต์สูงสุด หก ชั้น ก็คือเพิ่ม damage จากการชาร์จโจมตีได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวธนูที่สามารถใส่ธนูคันนี้ได้ดี จะต้องมี mechanic ในการใช้ระยะเวลาในการเล็งโจมตีประมาณหนึ่งชาสกาไม่ต้องพูดถึงนี่คือประจำตัว สี่ ดาวของนาง ส่วนตัวเก่าๆผมนึกออกเพียงแค่น้องการยูครับ ชิ้นที่สองคือดาบดาบเล่มนี้มี base พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ให้ค่ารองมาเป็นค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้มาสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ส่วนเอฟเฟกต์นั้นมันจะเอื้อผลประโยชน์ต่อ damage การโจมตีปกติเป็นหลักหลังจากตัวละครวิ่งหรือใช้ skill เคลื่อนที่แล้ว การโจมตีปกติของตัวละครตัวนั้นจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามการขัดเกลาซึ่งความเสียหายที่เพิ่มมามันจะคิดตามค่าพลังโจมตีของตัวละครตัวนั้น ขัดหนึ่งจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ขัดห้าจะอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์ที่ว่าทั้งหมดนี้มันจะหายไปหลังจากเกิดผลไปแล้ว สิบแปด ครั้ง หรือผ่านระยะเวลาไป เจ็ด วินาทีครับสำหรับตัวละครนิยมใส่ต้องสร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติเป็นหลักส่วนเงื่อนไขการวิ่งหรือการเคลื่อนที่ผมมองว่ามันไม่ยาก อาจจะใช้จำนวนครั้งที่มีหมดไวหน่อยแต่คอรินก็สามารถใส่ได้อายาโตะก็ใส่ได้น้องอายากะก็ใส่ได้ ทั้ง สาม ตัวละครที่กล่าวมาคือสามารถใส่ได้แต่จะใส่ได้คุ้มหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ชิ้นที่ สาม สื่อเวทสื่อเวทชิ้นนี้ให้ base พลังโจมตีมาที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ค่ารองเป็นฟื้นฟูพลังงานให้มาสูงถึง หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีเอฟเฟกต์เอื้อประโยชน์ต่อตัวละครที่มีการใช้งานค่าพลังชีวิต และในทีมของตัวละครตัวนั้นให้ดีต้องมีธาตุน้ำภายในระยะเวลา สิบ วินาทีหลังจากผู้ใส่ใช้ skill ธาตุพลังชีวิตของผู้ใส่จะเพิ่มขึ้นตามการขัดเกลาและทุกหนึ่งตัวละครธาตุน้ำในทีมจะทำให้พลังชีวิตของผู้ใส่เพิ่มขึ้นอีกจะเพิ่มขึ้นตามการขัดเกลาขัดหนึ่งเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมีขัดห้าเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับสรุปก็คือในทีมของตัวละครที่ใส่สื่อเวทชิ้นนี้ต้องมีธาตุน้ำสองตัวถึงจะใช้ประโยชน์อย่างครบครันและเอฟเฟกต์ที่เพิ่มพลังชีวิตตามธาตุน้ำนี้จะเกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งต่อ สิบห้า วินาทีครับสำหรับตัวละครที่สามารถใส่ได้ผมนึกถึงน้องมูลานีกับพี่นิววาเลเออน้องโคโคมิกับน้องบาบาร่าก็สามารถใส่ได้นะครับชิ้นที่สี่คืออาวุธประเภทหอกหอกดามนี้ให้ base พลังโจมตีมาที่ ห้าร้อยหกสิบห้า ให้ค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานให้มาสูงอยู่ที่ สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีเอฟเฟกต์ที่เอื้อผลประโยชน์ต่อความเสียหายที่เกิดจาก skill ธาตุผู้ใส่จะสร้างความเสียหายจาก skill ธาตุเพิ่มขึ้นตามการขัดเกลานอกจากนี้เมื่อตัวละครในทีมของผู้ใส่มีการใช้ skill ธาตุ skill ธาตุของผู้ที่ใส่หอกด้ามนี้ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเช่นกันซึ่งจะเพิ่มขึ้นตามการขัดเกลาครับมันก็คือเพิ่มสองเด้งใช้เองก็เพิ่มเพื่อนในทีมใช้ก็เพิ่มแต่เอฟเฟกต์ที่สองที่เพื่อนในทีมใช้แล้วผู้ใส่หอกสร้างความเสียหายจาก skill ธาตุเพิ่มถูกระบุเวลาว่าเพิ่มได้แปดวิแต่ไม่ระบุว่าเพิ่มได้กี่ชั้นครับแต่สันนิษฐานว่าในทีมใช้ skill ธาตุพร้อมกันสามตัว skill ธาตุของผู้ใส่ก็จะเพิ่มเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ณขัดหนึ่งครับสำหรับตัวละครที่สามารถใส่หอกด้ามนี้ได้ดีผมนึกออกได้เพียงแค่น้องคาชิน่าเจน้ำหอมเอมิลี่และไรเดนโชกุนสายกด skill ธาตุสร้าง damage นอกสนามครับคือใส่ได้ดีแต่จะดีกับผู้ใส่หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนะครับชิ้นท้ายสุดคือดาบใหญ่สายทุ่มโจมตีดาบใหญ่เล่มนี้ให้ base พลังโจมตีมาที่ ห้าร้อยหกสิบห้า มีค่ารองเป็นค่าพลังโจมตีให้มาสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขออภัย ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีเอฟเฟกต์ก็คือจะเพิ่มอัตรา cri แก่ damage ประเภททุ่มโจมตีซึ่งจะเพิ่มมากขึ้นตามการขัดเกลาและหลังจากตัวละครที่ใส่ทำการทุ่มโจมตีโดนศัตรูความเสียหายจากการโจมตีปกติชาร์จโจมตีทุ่มโจมตีของผู้ใส่จะเพิ่มขึ้นและจะเพิ่มขึ้นตามการขัดเกลาเช่นกันเป็นระยะเวลา สิบ วินาทีครับถ้าเกิดเล่นกับเจนกนี่คือตัวดาบใหญ่สามารถใส่ได้ทุกตัวละครส่วนน้องกาหมิงไม่ต้องพูดถึงนี่คือประจำตัวของน้องก็ว่าได้เช่นกันครับมาอยู่กันในช่วงสรุปและผลคะแนนมองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวตูตัวละคร limited เทรนเนอร์เอียงซานผมไม่กล้าฟันธงว่าจะดีมากน้อยขนาดไหนแต่พื้นฐานของน้องมันค่อนข้างดูดีอยู่แล้วส่วนเชฟรูทคือตัวละครชั้นดีถ้าจะเล่นทีม overload คือขาดน้องไม่ได้ถึงแม้ว่าน้องเชฟรูทจะมีข้อจำกัดด้านการจัดทีมเล็กน้อยก็ตามครับส่วนท้ายสุดน้องกาหมิงผมมองว่ากล ถ้าเกิดดาวเต็มทีม full ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างห่างไกลคำว่าช้า แต่ถ้าเกิดทีมไม่ full ดาวไม่เต็มเราก็จะสัมผัสคำว่าช้าได้อย่างชัดเจนครับมองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวตู้ตัวละคร
ครับ
limited เต็มสิบผมให้เจ็ดคะแนนแล้วกัน มองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวตู้อาวุธ limited ถึงสี่ดาวรอบนี้มันจะเป็นประเภทที่หนึ่งประเภท limited ทั้งหมดแต่หลายๆชิ้นมันเฉพาะเจาะจงคนถือนิดนึง
หมด
บางชิ้นเอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะธรรมดา ถ้าคะแนนเต็มสิบผมจะให้อยู่ที่แปดคะแนน ให้เกียรติที่อาวุธสี่ดาวหน้าปกรอบนี้ทุกชิ้นมันไม่มีทางออกได้จากตู้ถาวรครับแล้วทุกคนละครับ
แล้ว
มองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาวรอบนี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าเกิดจะให้คะแนนเท่าไหร่เต็มเท่าไหร่ สามารถ comment มาบอกกล่าวมาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้างพูดผิดไปบ้าง หรือเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ